ครับขอกราบสวัสดี FC นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ มาสำนักปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุนะครับผมเพื่อมาสัมภาษณ์พ่อโสนะครับเป็นพ่อของอาจารย์ต้อมนะครับผมได้ยินข่าวว่าพ่อโสนี่มีแนวทางเลข คือนั่งสมาธิเอาเข้ามาทุกงวดเลยนะครับแต่แปลกตรงที่ว่า ถ้าได้แนวทางมาปุ๊บพ่อนี่จะเขียนใส่บนต้นไม้ไปก่อนเลยนะครับผม แนวทางของพ่อโสจะเป็นยังไงไม่เคยให้ใครสัมภาษณ์มาก่อนวันนี้ถือทางช่องถือว่าโชคดีนะครับผมได้มาสัมภาษณ์พ่อโสนะครับแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผมว่าแนวทางพ่อโสจะเป็นยังไงนะครับผมทางช่องเสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อโสนะครับว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนเนาะ ครับ
70นี่คือตัวแปร มานี่ตัวแปรเขาก็ออกมาเป็น หลักมันก็คือเจ็ด ตัวนี้คือหลักมันบ่
ครับ
70 72บานี้ 20กันเฮามักเบิ่นเฮาก็22 77เนี่ยเท่านี้
งวดนี้ป่ะพ่อ
แม่นเท่านี้ล่ะมีเท่านี้
อืม
เนี่ยคือเลขมันจะมีมาเท่านี้
ครับ
คือเน้นตัวนี้เลยนี่เน้นตัวนี้เลย
โอ้ย ซื้อไม่ได้แล้วครับเนาะตัวนี้เนาะ
เน้นเลยบอกว่าล่างเลขตัวนี้ล่างเลขตัวนี้
โอ
คือ้ยังตัวนี้นะเขาก็ให้มาตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
ล่างตัวเดียวเขาก็บอกตัวนี้เป็นตัวกันเนี่ย
งวด งวด งวดก่อนใช่ไหมพ่อที่พ่อเขียนไว้เนาะ
แมนนี่งวดก้อนนี่เขียนออกมานี่
อ๋อ ครับ
อันนี้งวดนี้คือมาทั้งสี่เขาให้มาสอง สองคือสูตรมันเขาจะให้มาเท่านี้ เนี่ยคือตัวนี้เขียนไว้เห็นบ่
270
แมน บัดนี้เขามาแปลมันก็ได้มาสี่
อื
คือเขามาย่อยออกมาเป็นสองตัวบ่
ม ครับ
คันเขามักเบิ้ลก็เป็นสองเป็น77 22เป็นนะ
เป็นเลขนั่งสมาธิบ่ครับพ่อ
แม่นก็คือเขานั่งสมาธิแล้วเขาก็ขอเบิ่งน้ำเขา
ครับ
ขอเบิ่งเขาก็มันก็สิเป็นคือเลขหุ้นนี่ล่ะมันรวยรวยรวยออกืมามันก็มาหยุดตัวได้หยุดคือได้ตัวนั้น
อ ม โอ
เท่ากับตัวนั้น
้
อันนี้สามเที่ยวขอเบิ่งสามเที่ยวมันก็มาหยุดจึกตัวนี้
ครับ
สามเที่ยวก็ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวกันสิเด่น
อืม
เป็นตัวกันสิเด่น
ชุด57
แมน
ชุดงวดก่อนนะพ่อเนาะ
แมน
แต่ส่วนงวดวันนี้นะพ่อเนาะ
แมน
เนี่ยพ่อ 270 70 72 20 22 77
นะ
ครับ คือเข้ามากี่งวดแล้วพ่อ
โอ้ยว่ามันหลายรวดแล้ว นับบ่ถ้วนหมดแล้ว
เข้ามาหลายครั้งนะพ่อเนาะ คือพ่อจะได้มาแค่สี่ตัวนี้นะครับแล้วมาจับกันมาจับใส่กันเอา
หาซื้อไว้โลด บ่สามตัวนี่สามตัวนี่สามตัวนี่
สามตัว
เขาก็มาแปลเขาก็มาแปลเอา
270 แล้ว270มาจากไหนพ่อ
เขาให้มาจั่งซี้เห็นบ่270เห็นบ่
ครับ
คือเขาย่าง7 270นี่เขาให้มาจั่งซี้คือมันสิมาเป็นตัวเลขติดๆๆมามันก็สิเป็น270เลยเห็นบ่
โอ
แล้วบาดนี้น่ะ
้ครับ
ตัวนี้น่ะ เฮาก็มา เขาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งตัวนี้ตัวหนึงน่ะ
ครับผม
เนี่ยสองตัว
โอ
ก็จะเป็น70กับ
้
หยังนี่พ่อ
72
โหเลขสูตรเล
เลขสูตรของพ่อบ่
ว่ามันสูตร
ขฝันพ่อเข้าทุกงวดเลย
เลขฟัน
เล
งวดก่อนก็เนี่ย
ขเข้านั่งสมาธิแต่ก็ขอเบิ่งนำเขา
ครับห้า
โอ้พ่อนั่งสมาธิได้ เป็นพ่อของอาจารย์ต้อมเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นะมันก็เป็นมาจั่งซี้มันเกิด
งวดนี้ตัวใดก็ค่ะพ่อ
นี่ไง
ใช่โอ้ไหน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 
โอ้ยพ่อเรียบเรียงไว้ให้เรียบร้อย
งวดวันที่1 ธันวาบ่ค่ะนี่
แมน โอ้เจอของแท้เลยครับ
สามตัว270 70 72 20 22 77
อันนี้มันตัวรักเข้าเนี่ยตัวรักเข้า
อันนี้ตัวหลักพ่อ
อันนี้เขามาแปลไปย่อยออกมาคือการมักเบิ้ลก็เล่น22
ครับ
77เท่านั้นนะว่ามีหยัง
อืม มักเบิ่นเด่น22 77เนาะค่ะ
โค้งสุดท้ายแบบมาด่วนๆเลยเนี่ย
งวดเนียนเลขสิมาต่ำบ่พ่อหรือจังใด
บ่ต่ำแล้ว นี่ละบ่ต่ำแล้วนี่
บ่ต่ำเนาะ
ตรงกลางนี่ละ
เนี่ย พ่อจะมาอย่างเงี้ย จับคู่กันเลยเนี่ยครับ
70 72
งวดก่อนก็57พ่อได้มาเต็ม
ไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่มีเลย72เดี๋ยวนะคะเด้อแอดมินตั้งกล้อง
ก็ได้นี่ มากจริง
พ่อมาได้มาสูงวดเป็นบ่สูตรนี่
อืม
นั่งนั่นเรานั่งสมาธิ
เพิ่ นนั่งโอ้เพิ่นนั่งสมาธิเอา
พ่อได้ทุกงวดนะ
นี่
ไหนพ่อซื้อมาแล้วโอ้
ตัวเอง
สิตัวหยัง <laughs> โอ้ยหาซื้อได้บ่เนาะ
โอ้เอา
รางวัลที่หนึ่ง
บาทนี่คือดังแท้ได้เจ็ด270
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อโสนะครับ ที่ทางช่องได้ถ่ายไว้นะครับผมนี่นะครับก็คือ ก่อนต่องวดเลยพ่อโสจะต่องวดเลยนะครับ งวดก่อนก็57นะครับผม57กับ73นะครับ พ่อจะเขียนไว้ต้นยูคาตลอด นะครับ นี่นะครับ จะเขียนไว้รอบต้นยูคาเลยนะครับ ผมเห็นชัดไหมเนาะนี่นะครับ นี่คือหลักฐานนะครับ หลักฐาน ของพ่อโสนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ1 ธันวา นี่นะครับ72 70นะครับ จะเขียนไว้นะครับผม อ๋อพิจารณาดูนะครับ FC
ตากแดดเริ่มรินแล้ว FC บัดนี้
ครับ
มาเบิ่งโชค
ครับผม ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มาดูพญานาคของอาจารย์ต้อมนะครับ อาจารย์ต้อมทำเองนะครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตลอดนะครับผม พญานาค อาจารย์ต้อมนะครับผม นี่ก็เป็นเจดีย์นะครับสำนักสงฆ์ไม่ใช่สำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมดวงธรรมบรรลุนะครับผมของอาจารย์ต้อม นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็องค์พระมหาจักรพรรดินะครับ สวยงามครับผมสวยงาม อันนี้ก็เป็นหลังคาของอาจารย์ต้อมนะครับกำลังสร้าง ศาลานะฮะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เป็นวันรวยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ